หนูมันไล่ให้หนูไปหาที่พานทองเมื่อวานนี้
ครับสวัสดี
เขาบอกเขาจะเอาไปยำ
สตูดิโอตลาดสดศรีวิชัยออนไลน์ วันนี้มีผักสดแนะนำ คุณลูกค้ามากมายหลายอย่างเต็มรถแชมป์เลยครับ
อ่อนหมดใช่ไหม
วันนี้ นัดก็มาด้วย โอ้จะมาใช้บริการฝรั่งเอามองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับอ๋อโอเค วันนี้มาด้วยมาเที่ยวหาลุง อ่ามาเที่ยวหามาเที่ยวหาวันนี้ อ่ามายืนทางนี้มายืนทางนี้ เออ มีสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ อืม มีขี้กาด้วย มีผักขี้กาด้วยอ่ามีผักขี้กาทางนี้เดินทางดีตอนนี้มันแดด อืม นั่นแหละ เอออ่ะมีผักขี้กา แล้วก็ มีสะเดาด้วยครับ วันนี้มีสะเดา
ขมไหมเนี่ย
อ่าสะเดาหวานเขาบอกว่าสะเดามันวันนี้ อืม วันนี้เขาส่งมาให้เขาบอกว่าสะเดาลูกค้ากินแล้วติดใจ เป็นสะเดามันสะเดาไม่ค่อยขม อ่า
พิเศษจ้ะพิเศษ
อ่า พิเศษมีอะไรวันนี้พิเศษมีผักกาดขาว
ผักกาดขาว
แล้วก็
น้องสาวมาฝาก
อ่าผักกาดขาวมาฝากแล้วมีอะไรต่ออีก
ขาย อืมผักบุ้งงามจังเลยอ่ะ
อืม ผักบุ้งนาเป็นผักบุ้งท้องนา
ผักบุ้งไทย
เอ่อผักบุ้งนา
งามมากเลย
เก็บมาเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี้
รวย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 ขายดีขายดีขายดี
แล้วก็ตามนี้ก็มี อ่าแตง อันนี้เป็นแตงไร่แตงสวนครับ อืม แตงสวน ใหม่สดงดงามมากครับ โอเคครับคุณลูกค้า อีกประมาณสิบนาทีเราก็พบกันที่เก่าเวลาเดิม ครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ